ทำไมเราต้องรับคุณเข้าทำงานด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ที่ส่วนใหญ่ผู้สัมภาษณ์งานมักจะถามนะครับ เพื่อดูไหวพริบของผู้สัมภาษณ์นะครับว่ามีไหวพริบในการตอบคำถามหรือเปล่านะครับ มี วิธีการอธิบายยังไงนะครับ วิธีการขายตัวเองยังไงครับ ข้อนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะครับ ในเวลาผู้สัมภาษณ์งาน สามารถพูดขายตัวเองนะครับ พูดนำเสนอขายตัวเองให้กระชับนะครับ เราไม่ควรสาธยายให้ยืดยาวนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากเราพูดยืดยาวสาธยายมากนะครับ จะทำให้ผู้สัมภาษณ์งานเราเบื่อได้นะครับ และก็ไม่อยากฟังนะครับ เราควรจะตอบให้ตรงประเด็นนะครับ ในตำแหน่งที่เราไปสัมภาษณ์นะครับ กระชับด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เขาอาจจะดูไหวพริบเรานะครับ เวลาเราตอบนะครับ เราอาจจะใช้คำตอบที่ว่าหลัง ทำไมผมถึงต้องรับคุณเข้าทำงานนะครับ ก็เราอาจจะตอบว่าเนื่องจากหลังจากที่ผมนะครับไปศึกษารายละเอียดของ ตำแหน่งงานนี้มาแล้วนะครับ เนื่องจากศึกษาดูแล้วว่ารายละเอียดของเนื้องานนะครับ ที่ผมมาสมัครในตำแหน่งนี้ มันตรงและเหมาะสมกับประสบการณ์และความรู้ความสามารถที่ผมเคยทำมานะครับ ผมจะใช้ความสามารถความรู้ความสามารถของผมที่มีนะครับ ช่วยพัฒนาองค์กร พัฒนาส่วนงานของเราให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และผมยังเปิด พร้อมที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทางองค์กรหรือทางแผนกในส่วนงาน สอนผมมานะครับ เพื่อใช้ผสมผสานกัน ใช้ความรู้ความสามารถของผมนะครับ ผสมผสานกับความรู้ใหม่ที่ทางองค์กรมอบให้นะครับ เพื่อพัฒนาองค์กรให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับในการตอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราตอบคำถามนี้นะครับ เราควรให้ความสำคัญขององค์กรเป็นหลักนะครับ อย่าพูดให้ว่าเราดี องค์กรถึงต้องรับเรานะครับ เราต้องพูดให้องค์กรมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับในการตอบนะครับ